ตั้งหม้อแล้วครับ วันนี้จะแกงปลาช่อนนะครับรอให้หม้อเดือดนะครับจะเอาปลาช่อนลงนะครับปรุงแล้วนะครับใส่พริก เกลือตะไคร้ แป้งนัวหรือผงชูรสลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลือสิ่งที่จะปรุงอีก น้ำปลาปลาร้านะครับลงไป ตอนนี้ก็ ตั้งไฟแล้วครับกำลังเดือดนะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับนี่ครับ ปลาช่อน บังเรียบร้อยนะครับปลาช่อนนะ ครับ ดูครับดูปลาช่อน แล้วก็มีใบแมงลักนะครับเตรียมไปแต่งกินนะครับ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายครับ รอให้เดือดนะครับเนี่ยกำลังจะเดือดแล้วครับ เดือดแล้วก็จะเอาปลาลงนะครับ หม้อก็เดือดแล้วนะครับ ปลาลงได้ครับ ปลาลงครับปลาช่อนลง ปลาคอ ลงเลยครับ หม้อไป ลงไปเลยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ จากใส่น้ำปลาไปเติมด้วยปลาร้า ปรุงรสนะครับ นี่ก็ ฝาหม้อปิด โอ้กำลังเดือดครับ เฮ้ยแซ่บแซ่บครับ ดูครับหัวปลาช่อนยักษ์ ไข่ด้วยนะครับตัวนี้ เดือดแล้วครับ ดูครับ ไข่ แกงปลาช่อนแกงปลาคอ ใส่วุ้นเส้นนะครับวันนี้ เดือดแล้วครับเดือดแล้วรอให้เขาสุกดีๆก่อนครับแล้วก็จะใส่ผักนะครับ รับรองอร่อยแน่ครับวันนี้เมนูนี้นะครับ ได้การแล้วนะครับ อันนี้จะใส่ผักแล้วนะครับ ปรุงด้วยผักนะครับ ใส่ลงไปครับ แต่งรสนะครับ ด้วยแมงลัก กับ ผักหอมนะครับผัก หอมบัวนะครับบ้านเฮานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เฮ้ยแซ่บแท้ๆนะครับมื้อนี้ โอเคครับได้ที่แล้วนะครับ